กล่องเวฟ 125R กับกล่องเวฟ100เดิมๆนะคนละอย่างนะครับเวฟ 125R มาสุดกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กับเวฟ100นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับผมมาลอง test กล่อง 125 ดูนะครับผมตัวที่ผมพาใส่เมื่อคลิปเมื่อกี้เนาะว่ามันสามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ รอบ มันจะดีกว่าไหมกับกล่องเดิมหรือกล่องแต่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาลองเลยนะครับแล้วก็จะพามาขี่ดูด้วยนะครับผมว่า มันจะเดินเนียนเดินนิ่งขี่ได้จริงหรือเปล่านะผมแบบที่ว่าเราไม่ต้องไปกลับพันเชอร์ไม่ต้องไปสับอะไรนะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับอันนี้คือ กล่องเดิมนะครับนี่ตอนนี้คือผมใส่กล่องเดิมของเวฟ100อยู่นะครับเนี่ยตัวนี้คือกล่องเดิมนะครับตัวนี้คือกล่องเวฟ 125R กล่องส้มกล่องแต่งนะครับ เดี๋ยวมาดู กล่องเดิมนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทกล่องเดิมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือกล่องเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลรอบนะครับกล่องเดิมให้ฟังก่อนนะครับ โอเค เสียงตัดอ่ะ อันนี้คือกล่องเดิมนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวลองขี่กล่องเดิมให้ดูก่อนนะครับผมว่ากล่องเดิมอ่ะมันสามารถขี่ได้จริงๆนะโอเค ก็เดี๋ยว ว่า ไม่ขี่ให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขี่กล่องเดิมให้ดูก่อนนะครับว่ารถขี่ได้จริง โอเคนะครับผมก็ กล่องเดิมนะครับขี่ได้ปกติรถปกตินะครับมาเดี๋ยวเรามาลองกล่อง 125R นะครับว่ามันจะเป็นยังไงใส่แล้วมันจะขี่ได้ไหมนะครับเนาะอันนี้คือไม่ได้กลับพันเชอร์ไม่ได้กลับอะไรสักอย่างเลยนะครับก็ต่อกล่องใส่แบบตรงๆเลยนะครับผมก็จะถอดปลั๊กกล่อง125เอ้ยกล่องเดิมออกนะครับเพื่อที่เราจะใส่กล่อง125เนาะ โอเคก็ โอเคนี่นะครับปลั๊ก ถอดออกแบบสดๆเลยไม่ได้แท็บสายไม่ได้ต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็ใช้2สายนะครับนี่ จิ้มเข้าไป โอเค แล้วก็อีกสายหนึ่งนี่นะครับ โอเค2สายง่ายๆแค่นี้นะครับมาเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดู ก็สวิตช์กุญแจ ถ้าต่อแบบนี้นะก็คือเปิดให้เปิดก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ต่อเอาไฟจากสวิตช์กุญแจเนาะโอเค อ่ะ สตาร์ทติดง่ายๆนะครับ แต่ผม รู้สึกได้นะใช้ความรู้สึกแล้วนะอย่าว่ากันนะผมก็คือ เครื่องมันจะเดิน เหมือนมันจะเดินนิ่งเดินเรียบกว่ากล่องเดิมด้วยนะครับเนี่ยลองดูอัตราเร่งนะ คันเร่งเบาขึ้นนะครับผม เบาขึ้นกว่ากล่องเดิมมากๆเลยเนี่ย ตากล้อง <laughs> ดูคันเร่งตรงนี้ <laughs> อ่ะ โอเคเดี๋ยวลองขึ้นรอบดูนะครับ ทุกคนสังเกตดูไหม ว่า กล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมของเวฟ100อ่ะ ตามที่ฟังต้นคลิปเมื่อกี้นะครับมันจะตัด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 นะ มันจะแบบตัดท่อยิงเลยนะแต่กล่องเวฟ 125R สุดเสียงเลยนะครับเอาใหม่อีกรอบนึงให้ฟังใหม่อีกรอบนึงนะครับ นี่นะ ผมบอกเลยทุกคนกล่องเวฟ 125R กับกล่องเวฟ100เดิมๆนะคนละอย่างนะครับเวฟ 125R มาสุดกว่านะครับสุดมากโอเค ก็ยังไม่ได้ลองกล่องแต่งนะกล่องแต่งของเวฟ100นะตรงรุ่น ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองกล่องแต่ง ให้ดูอีก ต่อจากนี้นะเดี๋ยวผมจะมาขี่ให้ดูก่อนนะผมว่ามันสามารถขี่ได้ไหมเพราะว่ารอบมันอะคือขึ้นแบบโคตรสุดเลยนะโอเค ก็ขี่ให้ดูปกตินะทุกคนอาจจะไม่ได้ขี่อะไรมากมายนะ เดี๋ยวรอบแรกเดี๋ยวขี่ปกติดูก่อน เดี๋ยวลองออกตัวให้ดู โอ้โห สุดอะมาดิวกล่องเดิมอะ โอ้โห โอเค ก็นี่นะครับทุกคน คือกล่องของเวฟ 125R นะครับผมบอกเลยว่าแม่งโคตรสุดอะทุกคนคือแบบว่า ต้นดี ท้ายเดินดีนะครับผมกว่ากล่องเดิม 100% นะครับผมอันนี้คือทำแบบง่ายๆนะ โอเค เดี๋ยววิธีการดับนะครับ <laughs> ไฟช็อต โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะที่ถามผมเข้ามานะผมว่ากล่องเวฟ 125R เนี่ยลองขี่ให้ดูหน่อยนะผมเนี่ยขี่ให้ดูแล้วนะครับผมคือไม่ต้องกลับพันเชอร์ ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปตัดสายอะไรทั้งสิ้นเลยนะผมเอาไปใส่ได้เลยนะแล้วก็รอบมาโคตรดีนะผมถ้าได้ดูตั้งแต่ ต้นคลิปนะจะเห็นเลยนะผมว่ากล่องเดิมอ่ะมันตัดนะครับผมมันตัด เลยนะยิงออกท่อเลยแต่ก็คือกล่องเวฟ 125R เนี่ยรอบมันจะลึกกว่านะครับผมรถมันจะเดินดีกว่าแล้วก็ออกตัวดีกว่าด้วยนะครับผมอย่างที่เห็นกันในคลิปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมเอามาทำให้ดูแล้วนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับช่อง NuT EATo ด้วยนะสายแรงไม่ควรพลาดนะของร้อย <coughs> กล่องร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิกล่องเวฟ 125R นะครับผม สุดจริงนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไป